ด้วยกัน DOK แต่คนชอบไปอ่านว่าดอกไม่ใช่ต้องอ่านว่า
ค่ะมีแป้ง
DOK เยเป้ยเขาคิดเมื่อก่อนเนี่ยวันดีคือดีก็มีเยเป้ย
ก็ไม่ต้องบอกก็ได้นี่หว่า
เยหนิง
ค่ะ
ชัยนักกระแต เยเมพิษ
มีพิษ
4คน
อืม
วันดีคืนดีเยหนิงกับเยเป้ยเสียกันไม่พูดกัน
อืม
อืม
นะ
แล้วก็
ยังไง
ไปเช็คอีกทีหนึ่ง
เพราะอะไรแม่อะ
เงินในบัญชี
อืม
เหลือ20 บาท
ใครทำอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันขายดีอยู่นะแป้งเนี่ยขายดีอยู่
มัน
ขาย
พัก
ก็ตอนแรกอ่ะมีเงินอยู่ในบัญชีเกือบ10
ดี
ล้านเธอมี 7-8 ล้านบาท
อืม
ในระหว่างที่แบบอุ้ยเป็นโชคดีโชคดีละเจ้าของบริษัทกำลังเสียกันอยู่นึกออกป่ะอ่ะยายหนิงก็เนี่ยไปบอกเขาสิสมมติฉันไปยายเป้ยยายเมพิชนาไปบอกเป้ยให้หน่อยอย่างงู้นอย่างนี้ยายเป้ยก็ไม่คุยกับยายหนิง ไอ้เมย์
ไปบอก
ไปบอกหนิงสิคือไม่มีใครคุยกันอะนึกออกป่ะคือเอาจริงแต่รู้เลยการทะเลาะกันไม่มีการเกลียดกันอะ
อ๋อ
ทะเลาะกันแบบว่าเหมือน หมัดลีมงอะคือแบบว่า
ก็คือวันหนึ่งจะกลับมาดี
อืม
ผู้หญิง
กันได้
เดี๋ยวก็กลับมาดีเพราะฟังแล้วแบบไม่ใช่เรื่องแบบว่าโอ้โหหนักหนาสาหัส
อืม
เออ
แล้วไงแล้วไง
แต่อันนี้ หนักหนาสาหัสในระหว่างที่ไม่พูดกันเลยสักคนหนึ่งฝ่ายบัญชีโอ๊ยไม่พูดกันหรอคะ
อ่า
กดหน่อยกดหน่อย
ฝ่ายบัญชีเอาเงินไปเลยเหรอ
บัญชีที่บริษัท
คาสิโนออนไลน์เธอ
อุ๊ย
กดหน่อย
เหลือ20 บาท
หมดเลย
จาก7-8 ล้านนะเหลือ 20 บาทโอ้
7-8 ล้านเหลือ 20 บาท
คนที่ทำบัญชีเหรอ
โห
ดูดไปเรื่อยๆ
เอาเดี๋ยวคุณต้องโทรหาบัญชีกูละ
มันแล้วแต่เห็นเขามีการปลอมลายเซ็นด้วยใช่ไหมแม่
เขามีการปลอมลายเซ็นเพราะฉะนั้นน่ะทำให้รู้ว่าวันนี้
อ้าวแล้วกูล่ะ
เออลายเซ็นพี่หนุ่มง่ายอยู่ด้วย
ไม่ใช่แต่ทุกวันนี้จะเบิกที่ธนาคารไม่ต้องโทรหาเราถูกต้องไหม
ไม่ต้องดูว่าพี่ทำธุรกรรมปกติเนี่ยพี่ต้องเป็นคนอนุมัติคนเดียวหรือเปล่าอย่างเงี้ยบางทีมันมี
ใช่
พี่หนุ่มกับอนุมัติคนเดียว
พินมันมีอะไร
พี่คนเดียว
ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย
นั่นแหละเหมือนกัน
แต่ ลายเซ็นพี่หนุ่มไม่ยาก
เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยอะ
เอาอีกแล้ว
ไปบอกเขา
เอาอีกแล้ว
เพราะเขาไม่ได้เซ็นกันใช้เขาเซ็นอีกชื่อนึงเนาะ
เนาะเขาบอกว่านั่นแหละอย่างที่บอกว่าฝ่าย
เออ
เป็นหนุ่มดิ
บัญชีเนี่ยนางก็บอกว่ากำลังงอนกันไปกันมา ก็คือ
น้อยแล้วน่ะ
ทุกคนน่ะอยู่ดีๆใช่ไหม
ใช่ป่าวะ
ปรากฏว่าตอนที่เสียกันไปบริษัทเนี้ย
เดี๋ยวนะ พี่อย่าว่างุนงี้นะคนนี้ก็เล่าข่าวนะคนนั้นก็นอยอยู่เรื่องลายเซ็น
เล่านี้ดิไม่ได้พูดอะไรเลยผมไม่ได้พูดอะไรนะผมเซ็นของผมคุณอยากพูดคุณพูดไปเลย
ดู กำลังนอย เขียนยังไงวะเขาเมื่อกี้เขาพูดอยู่
คือ เยเมก็อยากจะทำผลิตภัณฑ์ใหม่
อ่า
ป้าทุกคนเรากลับมาคุยกันหน่อยแล้วเราจะเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่
แล้วค่อยกลับไปเช็คเงินในบัญชี
ถึงรู้ว่าเงินไม่เหลือเลย
โอ้มา
อ๋อ
เหลือ 20 บาท
หายไปเลยเหลือ20 บาท
อ๋อ
แม่ไม่สะดุ้งเหรอ
บางทีมันแบบว่าเรา
โอ๊ยไม่ใช่20 บาทเธอ 20 บาทฉันพูดเยอะไปเธอ
เท่าไหร่ เหลือกี่บาท
5 บาท
5 บาท
5 บาทซื้อเลย
โอ้แม่เจ้า
5 บาทไม่พอค่าธรรมเนียมเลยนะปีหน้า
5 บาท
โอ้โห
เนี่ยเนาะ
ปรากฏจากที่เสียก็อยู่อุ้ยอีหนิงก็งอนอีเป้ยก็ว้าย เงินเหลือ5 บาทคุยหน่อยละไม่นั่นละ
เนี่ย
ก็ต้องกลับมาคุยกันหน่อยละ
ใช่ พี่หนุ่มมันต้องดูแลดีเพราะของพี่นี่ต้องระวัง
ฮะ
ของพี่ต้องระวัง
นี่ครับ
ไรโอ
เพราะของพี่อ่ะมีรายได้หลายทางแล้วพี่ตรวจ
ไอ้โดมเอากว้างๆหน่อย โดมเอ้ยเห็นนี่
พี่ต้องตรวจ
แม่เป็นยาตัดผมที่งกที่สุดส่งมาชุดเดียวอุบาทอุบาท
เห็นไหม นี่
อุบาทจริงๆคนอื่นเขาส่งมาให้ฉันเป็นลังๆอันนี้แบบส่งมาชุดเดียวกล้าส่งเนาะ
เห็นไหม
ยังเครื่องอยู่
ถามจริงแม่เงินเข้าบัญชีไม่ว่าเงินเดือนจากเอทางจากอะไรแม่นับไหมทุกวันเนี้ย
ของแกมี่รู้สิ
ไม่ทุกอย่างสิ
เพราะฉันมีเงินทางเดียวอย่างเขามีเงินหลายทาง
พี่มดมีบัญชีช่วยดูอะ
เอาละ พูดไปเรื่อยเปื่อย
ฉันมีเงินจากแกมมี่จากโพลิพัทฉันอยู่แค่เนี้ยเงินฉันมีอยู่แค่เนี้ยฉันไม่มีรายได้อื่น
เอาแล้วโฆษณาพรีเซนเตอร์ล่ะ
ฮะ
โฆษณาพรีเซนเตอร์ล่ะ
คุณน่ะอิ่มเต็มท้องแล้ว
เขาก็ดูเอง
ไม่หนูอยากรู้ว่าคุณแม่ตรวจเช็คหรือเปล่า
ตรวจฉันมี audit เลย
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกินก๋วยเตี๋ยวแพงๆแล้วไง
อ๋อ
เพราะจริงๆกินแต่ขนหน้าแข้ง
โอ้
ไม่ต้องผ่าท้องมาหรอกอ้าปากก็ทำอ้าปากกันดึงออกมาขด
ไม่แต่อันเนี้ยคืองงไปว่าเขาเอาไปได้ยังไงวะ
มันหรือไม่รู้เคยแบบว่ามอบอำนาจอะไรไว้พวกนี้ก็เอาไปใช้อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่โอเคโชคดีนะฉันยอมพิธีโบราณว่ะเมย์1 SMS ไม่ SMS alert ยอมเสียไปเถอะเดือนละ20 บาทอะ
ไม่ต้องพูดเรื่อง มุมใครมุมมัน
อืม
ตัวคุณเองก็ไม่ใช่ว่าจะแบบโอ้โหป้องกันคุณเอาบัตรเครดิตเนี่ย ให้ลูกสมุนคุณถือไว้อะแล้วบอกไปรูดซิซื้อไอ้นั่นไปรูดดิ คุณน่ะ จะบอกให้ไม่ต้องไปพูดถึงบัญชีบัตรเครดิตเอามาถือไว้กับตัวก่อน
โถอีหนุ่มมึงก็เคยโดนโกงบัตรเครดิตจนหมดโถอีอำมหิตผิดมนุษย์มนาอี
เอาละเอาละ
ของผมไม่ได้ฝากเขาไว้เขามาขโมยผมไป
บ้า เบรกฉันไม่คุยกับเธอเท่านี้
ของผมเขามาขโมยไป
อ่ะ พักโฆษณา
ข่าวใส่ไข่
สดกว่าใคร
ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา